สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัดเกล้า มุกดา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10เลขที่22 ค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องแบบการโน้มน้าวใจค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้ที่แสงแดดและรังสี UV นั้นสามารถทำร้ายผิวหนัง และริมฝีปากของเราได้ ดิฉันจึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนนั้นพกผลิตภัณฑ์และสินค้าที่จะสามารถป้องกันได้ค่ะ สินค้าในวันนี้ที่จะมาแนะนำให้ก็คือลิปสติกค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้มีลิปหลายยี่ห้อและหลายแบรนด์ที่ทำออกมา และเติมสารที่สามารถป้องกันรังสี UV ได้โดยเฉพาะค่ะ โดยที่ส่วนผสมนั้นอย่างแรกเลยก็จะมีสาร SPF 30 shea butter วิตามิน E สารให้ความชุ่มชื้น น้ำมันมะพร้าว และกรดไฮยาลูรอนิกค่ะ วิธีการใช้นั้นก็คือการทาลิปเบาๆลงบนริมฝีปากของเราค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการเติมระหว่างวันก็ได้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เราและเพิ่มความชุ่มชื้น สรรพคุณของลิปนั้นก็คือการเติมความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากไม่ให้แตกก้านค่ะ และยังเป็นการป้องกันริมฝีปากจากรังสี UV อีกด้วยค่ะ เว็บไซต์ที่ดิฉันไปค้นหามานั่นก็คือ เว็บไซต์ www.cosmenet.in.th ค่ะ ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ฟังมาจนจบนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ